สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลเต็งเล็งเป้า ประจำวันพุธที่ 8 พฤษภาคม 2567 สำหรับท่านใดที่หาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเต็ง หรือฟุตบอลสเต็ปแบบครบวงจร และมีเกมให้เล่นแบบครบครัน ปลอดภัยได้มาตรฐานสากล เชิญที่ลิงก์ปลอดภัยใต้คอมเมนต์นะครับ ทีเด็ดฟุตบอลเต็งวันนี้ คัดมาให้เด็ดๆอยู่หนึ่งคู่เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นการพบกันระหว่างเรอัล มาดริดกับบาเยิร์น งานนี้บอกเลยว่าเสร็จเจ้าบ้านเรอัล มาดริดปิดจ็อบนะ2ในรังเหย้าตัวเองแน่นอน เพราะระดับพวกเขาแล้ว ฉะนั้นเรื่องความเขี้ยวลากดิน ความเจนจัดหรือความเก่าเกมมีครบเครื่องแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นล่าสุดในลีกก็เพิ่งจะถล่มกาดิส 3-0 เรียกความมั่นใจมาเต็ม เชื่อว่ายังไงแค่ชนะไม่ใช่เรื่องยากเกินความสามารถ สวนทางกับทีมเยือนบาเยิร์นที่ออกทะเลพ่ายให้กับสตุตการ์ด 1-3 เฉยเลย และเป็นการได้1ประตูจากลูกจุดโทษอีกด้วย ถ้าวัดกันด้วยเนื้องานกับฟอร์มในสนาม ต้องยอมรับว่าผิดกันเยอะอยู่ ดังนั้นแนะนำเชียร์ราชันชุดขาว ยาวไปครับวันนี้ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ วิเคราะห์ผิดพลาดยังไง ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ